ดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปของอาร์มไม่ได้อัพมานานสักพักละ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางนะครับ ไปที่จังหวัดนครสวรรค์จะไปแต่งหน้านะครับ ให้เหล่าบรรดา Auto Angel ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงซึ่งถึงไวมาก ไม่รู้มาทำไมเร็วๆ แต่ก็คงมารอก่อนนะ อันนี้ตอนนี้อยู่กับผู้ช่วยของอาร์มอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่คือโดดงานมา
อุ้ยไม่เมาเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ว่าโดดงาน
อยากรู้ไหมว่าแต่ละครั้งนี้ถ้าสมมติว่าอามาแต่งหน้าเนี่ยพกอะไรมาบ้าง เดี๋ยวให้ดู ก็จะมีนี่เป็นกระเป๋า
กระเป๋าค่ะ
มีกระเป๋าสองใบนี้ แต่วันนี้มีมีผู้ช่วยมาช่วยถือนะฮะ ก็จะเบาๆ ใช่ แล้ววันนี้เดี๋ยวไงก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า แต่งให้แต่ละคนเนี่ยสวยๆกันหรือเปล่ายังไง ถ้าเกิดเพื่อนคิดเพื่อนเพื่อนคนไหนที่อยู่นครสวรรค์ ก็อย่าลืมเข้ามาทักทายกันได้นะฮะ เราจะไปที่ตลาด ตลาดอะไรนครนครเนี่ย ตลาดยิ่งนครหรืออะไรไม่รู้นะครับ ชื่อผิดหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดถึงนู่นแล้วอามจะบอกไปในเฟซอีกทีนึง ยังไงก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันนะครับมีไปแล้ว บ๊ายบาย